ผู้หญิงก็ไม่เกิน 1 แก้วไวน์ส่วนผู้ชายไม่เกิน 2 แก้ว ถ้าเป็นเบียร์นะคะ ผู้หญิงก็ไม่ควรเกิน 1 กระป๋อง ผู้ชายไม่ควรเกิน 2 กระป๋องอย่างนี้เป็นต้น
รู้ทันเบาหวานใน 2 นาที
ช่วงสังสรรค์นะคะ คนเบาหวานจะควบคุมเบาหวานได้ยังไงนะคะ เราก็ต้องใช้หลักการกินแบบมีสตินะคะ ก็ตั้งแต่ก่อนไปงานนะคะ ระหว่างไปงานแล้วก็หลังไปงานนะคะ ก่อนไปงานนะคะ เราไม่แนะนำให้อดอาหารนะคะ เราควรจะรับประทานอาหารว่างที่พลังงานต่ำก่อนไปงานเลี้ยงประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรับประทานอาหารให้ครบทุกอย่าง เราแนะนำใช้จานใบเล็ก เน้นการรับประทานอาหารจำพวกโปรตีนนะคะ แล้วก็ผักนะคะ เนื่องจากทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นน้อยกว่า นอกจากนี้เครื่องดื่มนะคะ ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านะคะ เราแนะนำปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ ผู้หญิงนะคะแก้วไวน์นะคะ ก็ประมาณ 140 ซีซีนะคะ ส่วนผู้ชายไม่เกิน 2 แก้วนะคะ ถ้าเป็นเบียร์นะคะ ผู้หญิงก็ไม่ควรเกิน 1 กระป๋อง ผู้ชายไม่ควรเกิน 2 กระป๋อง และเมื่อหลังเลิกงานไม่ใช่ว่ากลับไปบ้านแล้วนอนเลยนะคะ เราก็ควรจะทิ้งเวลาอย่างน้อยนะคะ 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ เพื่อลดอาการกรดไหลย้อนนะคะ การเดินในระยะเวลาสั้นๆนะคะ หลังไปงานเลี้ยงนะคะ หลังรับประทานอาหารมื้อใหญ่ 10 นาทีก็ช่วยทำให้เราควบคุมเบาหวานได้ดีมากขึ้นค่ะ